ครัวคุณรุ่งนะคะ อันนี้คือกล้วยเล็บมือนางนะคะ ที่ปลูกแบบปกตินะคะ จะสูงมากนะคะ เรามีวิธีปลูกแบบไม่ปกติต้นจะเตี้ยนะคะ นี่คือออกเครือด้วยนะคะ นี่ค่ะ ออกเป็นหลายหวีแล้วนะคะ นี่ก็ปลูกแบบปกตินะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ สูงประมาณ 2 ชั้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าก็เหมือนกันนะคะ 2 ชั้นแล้วนะคะ ออกลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้ 1 เครือนะคะ ส่วนอันนี้คือ กล้วยที่ไม่ปกตินะคะ โดยใช้การเอาหัวทิ่มลงนะคะ ทำให้ต้นเตี้ยนะคะ นี่ค่ะ แถมออกหัวปลีแล้วนะคะ เป็นลูกกล้วยแล้วนะคะ อันนี้คือหน่อของเขาขึ้นใหม่นะคะ ก็คือต้นเตี้ยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จะได้ไม่ตั้งสูงมากนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ตัดนะคะจากรากขึ้นมานะคะ ประมาณ 1 ฝ่ามือนะคะ ตัดออกนะคะ แล้วก็เอาหัวทิ่มไปนะคะ เอารากขึ้นมาค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ลองไปทำดูนะคะ จะได้ต้นกล้วยที่เตี้ยนะคะ แล้วก็ออกลูกได้นะคะ เก็บเกี่ยวง่ายค่ะ